ไอเหตุการณ์ของ DeepSeek เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอเมริกาอาจจะเสียเปรียบประเทศจีน คือเราจะไม่เคยเห็นอเมริกาเล่นไพ่ชาตินิยม เรื่องประหลาดก็คือยักษ์ใหญ่ของด้าน เอ ไอ ของอเมริกาบางอัน เล่นไพ่ชาตินิยม ChatGPT คืออเมริกาคืออนาคตของอเมริกาเราแพ้ไม่ได้ แปลกดีนะครับ อย่างเดียวที่น่าจะอยู่ในมือของอเมริกาตอนนี้ก็คือเรื่องของชิปเท่านั้นนะครับ ที่เราไม่ให้จีนเข้าถึงชิปที่มีคุณภาพสูงเนี่ยถือเป็นความล้มเหลว แสดงว่าเราทำไม่พอเราจะต้องทำให้มากกว่านี้อีก อันนี้คือภาคเอกชนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแบนชิปไปจีนมากขึ้น เพราะกลัวจีนจะเก่งกว่านี้อีก ถ้าคุณกีตาร์ไปดูไอ้ ranking ของมหาลัย top ด้าน เอ ไอ หรือ Computer Science เนี่ยมหาลัยจีนมันขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วถ้าเราดู